ปืนใหญ่ระวังให้ดี เรือใบมาแล้วนะ ขอบอกทุกคนครับ แกรี่เนวิลตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ทำหน้าที่เป็นกูรูเป็นนักวิเคราะห์ของ Sky Sports ออกมาเตือนอาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้าเลยครับ ว่าตอนนี้ฉลามอย่างทีมเรือใบเนี่ยได้กลิ่นคาวเลือดแล้ว และไล่มาแล้ว เพราะฉะนั้นปืนใหญ่อาร์เซนอลประมาทไม่ได้ อาจจะโดนแซงนะ ถ้าพลาดพลั้งไป โอ้โห เดี๋ยวมาพูดคุยกันในประเด็นนี้ครับ น่าสนใจทีเดียว เพราะว่ามันเคยมีนะครับ ถ้าย้อนไปสักสองฤดูกาลที่แล้ว อาร์เซนอลเนี่ยมีช่วงที่โอ้โหนำเป็นจ่าฝูง สุดท้ายมาเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ปกวาร์ดิโอล่านี่แหละครับ ที่แซงในโค้งสุดท้ายและคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปครองได้แบบน่าเจ็บใจมากๆ ซึ่งปีนี้สิ่งที่แกรี่เนวิลวิเคราะห์ไว้ว่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้นะ ถ้าอาร์เซนอลมาฟอร์มหลุดอีกครั้ง คืออย่างนี้ครับ ต้องยอมรับว่าเปิดฤดูกาลมาทีมของมิเกลอาร์เตต้า ผมว่าเป็นทีมที่เล่นได้มั่นคงที่สุด มีเสถียรภาพ มี performance ที่สุด หลุดฟอร์มน้อยที่สุด เกมที่สมควรจะชนะก็ชนะได้ เกมที่ยากๆ เกมที่ต้องเก็บผลการแข่งขันได้ ซึ่งอาร์เซนอลทำได้แทบจะทุกเกมก็ว่าได้ครับ โดยใช้คำนี้ มันผิดกับอาลิเวอร์พูลแชมป์เก่าที่กว่าจะเจอร่องเจอรอยก็ตอนนี้ก็ยังไม่รู้จะออกหน้าไหน เช่นเดียวกันกับแมนซิตี้ คือซิตี้ก็ออกสตาร์ทได้ไม่ดีก็เพราะขุมกำลังเปลี่ยนใหม่เยอะ แต่เฮ้ยทุกคน แม้ช่วงแรกๆจะเริ่มแพ้มีเสมอบ้าง แต่ทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเราเห็นเลยครับว่าเริ่มมาเรื่อยๆ เริ่มชนะได้อย่างต่อเนื่องจากเคยตามหลังอาร์เซนอลหกแต้ม ห้าแต้ม ตอนนี้แข่งเท่ากันเหลือสองคะแนนแล้วครับทุกคนที่อาร์เซนอลนำแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ปกวาร์ดิโอล่าอยู่สองแต้มเท่านั้น ซึ่งอย่างที่บอกครับว่าถ้าย้อนไปสองฤดูกาลที่แล้วมันเคยเกิดขึ้นเหตุการณ์ลักษณะนี้ ที่อาร์เซนอลนำมาแล้วแมนซิตี้แซงได้ในช่วงโค้งสุดท้าย คือทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอล่ามากระหายในช่วงสุดท้าย ซึ่งแกรี่เนวิลนี่ตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแสดงความคิดเห็นตรงนี้ไว้ทุกคนเนวิลบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้มีเออร์ลิงฮาลันด์มีเป๊ปกวาร์ดิโอล่าและนักเตะหลายคนที่มีคุณภาพ พวกเขาเหมือนฉลาม ฉลามที่ได้กลิ่นเลือดและกำลังไล่จี้อาร์เซนอล และนี่มันพอเดี๋ยวพอเข้าช่วงมีนาคมเมษายน มันเป็นคำถามที่น่าสนใจว่าอาร์เซนอลจะรับมือกับความกดดันได้มากมายขนาดไหน แน่นอนถ้าดูคุณภาพเนวิลบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยดีกว่าอยู่แล้วโดยรวม แต่แมนซิตี้คือทีมที่น่ากลัวและอันตรายมากๆมองข้ามไม่ได้ ถ้าพลาดพลั้งไปอาจจะเสียแชมป์ นี่นี่คือความคิดเห็นของแกรี่เนวิลครับทุกคน